อ้าวมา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 
มาแล้วยังอ่ะ
อุ่นกำลังมา
ใช้หมอนอันนี้จะหมอนยาว
โอ้
โอ้โห
สีจ้าบจริงๆดูสิ
โอ้โหเว้ยดีเว้ย
หลายสี
โอ้เว้ย โอ้โห สีน้ำเงินสีแดง
พวกนี้ๆสิงสีลุ้งนะเนี่ย
จ้าบจริง
พวกเอาใจ แอล จี บี ที
โอ้โหจ้าบจริงๆจ้าบจริงๆ
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
นักศึกษามาเห็นเขาจะบอกว่าอันนี้เป็นลูกใหม่ใช่ไหมคะ
จ้าบ
ปลากระพง
เดี๋ยว
ติ้ว
นี่ค่ะช่างอยู่ใน
ใคร
ใส่
ใครทำนี่
เฮ็ดยัง
สินแสงสิน
แสงสินเองเหรอ
เมื่อเช้าเขามาทำอยู่
โอ้โห
จ้าบเป็นสีขาวนู่นเขาคนสีขาว
โอ้โห
ขาวแดงแดงขาวน้ำเงิน
เออแดงขาว
สีแดงหมายถึง
คงเป็นสีรุ้งมั้งคะ
อันนี้มันสีรุ้งเปล่านี่เป็นพวก
สีเขียวด้วย
สิงกระเทยเปล่า
นี่เขาจะสี เขาจะสีมีมีงา
เขาต้องทำแนวใหม่มากเลยนะ
เขาจะสีมีงา
เขาเรียกว่าแนวใหม่
น่าจะสี
เอาไปให้กระทรวงกลาโหม
เป็นสิงยุคร้อยปี
ของเราของเราสวยกว่านะ
ตัวใหญ่เพราะตัวนิดเดียว
ของเขาตัวใหญ่นะคะหน้าหน้ากลาโหมใหญ่ค่ะหน้ากลาโหมตัวใหญ่
ที่ที่หายไปนะ
ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะตัวหน้ากลาโหมตัวใหญ่
ตัวหายนะตัวใหญ่
เจ๋วเลย
เอาไป
เด่น
เอาไปให้เขา
แต่มันแดงไม่ได้
เขาไม่มีให้ที่ให้อยู่
แดงเลือดนก
ให้แดงได้เนี่ย
เป็น
เฮ็ดยัง
อ๋อพ่นสีครับ
เออสียัง
อ๋อตอนนี้พ่นสีทองครับเพิ่งลองพื้นสีเหลืองไป
อ๋อจับสีแดงนี่ลองพื้นเฉย
อ๋อสีแดงนี่
พ่นจริง
สีจริงครับผม
อ๋อสีแดง
แต่ว่าเดี๋ยวยังมีสีอื่นอีกบ่
อะไรนะครับ
ยังมีสีอื่นอีกบ่ สีนอกจากสีแดงอ่ะ
อ๋อ
มีสีเขียวสี เหลืองสีอย่าง
อันนี้ขึ้นอยู่ที่อาจารย์แสงสินจะไฮไลท์ทีหลังครับ
สีรุ้ง
เอาสิงสีรุ้งสักตัวหนึ่งสิ
เอาละ นี่เรื่องมา
เกือบ
ปั่นมาใหม่เป็นจะไทยนะก็ปั่นมาใหม่
เอาเฮ็ดไปเลย
นั่นเท่เลยนะสีขาวสีบรอนซ์
ยังไงคู่มัน สีแดงก็เหมือนในคู่มัน นี่ขาวกับขาวน้ำแง่กับเงินนี่ไงคู่กัน
แดงกัน
สีแดงหมายถึงชาตินะคะ
นะ
สีแดงหมายถึงชาติสีขาวศาสนาสีน้ำเงินพระมหากษัตริย์
สีเปลือกสีเปลือก
สีขาวศาสนาสองคู่
ขาวคู่ไงธงชาติสีขาวกว้าง
ใช่สีขาวกว้าง
สีขาวจะกว้างเพื่อน
อันนี้แมวไอ้สิงสามสีนั่นน่ะสีเขียวน้ำเงินเหลืองเหมือนหมาสามสี
ไม่ไม่ใช่ดิ
หายาก
ขาวอยู่ตรงกลางฮะขาวอยู่ตรงกลาง
แรงเงานะปากคอลิ้นลายแรงเงานะ
เลือดกบปากเลยแรงเงามา ไปกินเนื้อสัตว์มาหรือเปล่าดูสิ
อ้าวแจ๋วสีจึงชั้นหนึ่งเลย
ท่านว่ายังไงคะ
ไม่ว่าไงเราดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
เก๋เก๋
ดีกว่านี้เขายังเอาเลย
ครับ
อ้าว
น้ำเงินแดงขาวอ๋อเหรออ๋ออาอยู่นี่บอก
อยู่ไหน
เสร็จแล้วขอขอ
อยู่นี่อยู่ไหน
เหลือแน่
ไปกินเขา
ก็ไปเจี๊ยบปึง
ก็ไปกินเขา
ก็ไปเจี๊ยบปึง
เขาจะเลี้ยวซ้ายเราจะตรงไป
กินพวกลาวอีสานไม่ยากเรากินนี่คือกระติบข้าวมาแล้วก็
ป้าย
อ่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลงบุญลงบุญ
โอ้เดี๋ยวไปไหม
เป็นอย่างกัน
ทำข้าวต้มผัดแจกพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้วันพฤหัสแล้ว
ผัดถั่วดำค่ะ
วันผัดวันผัด
แนวมักแนวมัก
ค่ะค่ะเดี๋ยวขึ้นไปถวายพ่อครูค่ะขึ้นไปถวายพ่อครูด้วยนะคะ
เออ
จ้า
พวกเราเนี่ยสนุกทำแจกทำกินทำแจก
นี่ไงนี่ไงกล้วย
มันมีเหตุมีอะไรให้ทำมันมีวัตถุดิบมีเหตุให้แต่ว่าเราทำเนี่ยมันสบาย
เตรียมไปงานวัดวันพุธ
ใช่ใช่
เราทำทำแล้วมีคนกิน
เออ
มันอยู่อยู่อยู่เดียวทำมันมีคนกินแค่นั้นเองถ้าทำไม่มีคนกินไม่ทำหรอก
ตัดตัดแลกเอาขยะมาใส่
ยายสมพิษเหรอมาอยู่นี่ยายสมพิษมาอยู่นี่เหรอ
กุ๊กมาเป็นกุ๊ก
ทำอะไร
ทำอะไรเอาหายไปแดกประเทศยัง
เดี๋ยวมาแล้วค่ะมาแล้วลิงน้อยโอ้
ได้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 ตกเลยตกเลยตกเยี่ยม
เยี่ยม
โดดลงมาได้
โอ้
เด็กๆบอกเด็กๆนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหกล้ม
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เดี๋ยวเป็นไงมามันจะเรียนมาไปสิ
บอก
ตอนนี้เป็นยังน้อยอยู่
เอ้าแล้วตาภูมิพุทธไปไหนอ่ะ
คนละชั้นแล้วค่ะ
อันนี้ชั้นปสองเหรอตาภูมิพุทธปหนึ่ง
ปอะไร
ปสอง
ปสองแล้ว
สมัยก่อนหมอเป๊กก็แบบนี้
ได้สามสิบคะแนน ดินสอข้อสอบภาษาอังกฤษได้เต็มเลยนะ
มีสี่คนเองเหรอคะ
กล้วยได้
เจริญธรรมค่ะ
ตามมาไม่ทัน แป๊วอย่าแป๊ว
พวกเรามันเก่งเด็กๆพวกเราเก่งเพราะว่ามัน นักเรียนมันน้อยแล้วครูมันเยอะครูมันจู้จี้เรียนเรียนยังไงมันก็เก่งเด็กพวกเราอะ
สอนมันเก่งภาษาอังกฤษ
เก่งเด็กพวกเรายังไงก็เก่งเพราะว่าครูมัน สู้ภูมิเยอะนักเรียนมันน้อย
ก็พอจะสอบมันเป็นไข้ไข้ไม่ยอมจะมาสอบให้ได้
วันก่อนเคลื่อนเคลื่อนเรือเคลื่อนเรือบกที่ว่าจะไปขึ้นขึ้นผ่านนะคะเอาไปชิด
โอ้โหมันขึ้นมาละ
นั่นเห็นน้ำ
ลุยเลยครับเนี่ย
ลอย
นั่นแน่ข้ามไปฝั่งโน้นได้เลย ถนนมันจ่อแล้ว
ลงไปบนแพ
มันเหมือนจะเป็นถนนไปโน่นแล้ว ถ้ามีแพจอดก็ ลงแพเลย
เคลื่อนอ๋อได้ลำเดียวลำนี้ยังไม่เคลื่อนเคลื่อนไปไว้ข้างคานที่ว่าจะเอายกขึ้นนะคะ
อ๋อ
เคลื่อนได้เคลื่อนได้หนึ่งลำแล้วค่ะลำนี้ยังไม่ได้เคลื่อน
อีกแค่สักไม่ถึงเมตรนะจะขึ้นมาถึงถนนละ
ลงเรือน้อยลอยวน ไปตามสายชนห้วยละหาน
มีทั้งอะไรบัวตูม
มีทั้งบัวตูมบัวบาน
เพลงใครนะมนต์สิทธิ์หรือเปล่า
ไม่ใช่
พรพิรม
พรพิรม
ไว้อะฮะ
พรพิรม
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 เรา
ชื่อพรพิรม
เรา
พรพิรมไปสวรรค์แล้ว
รถทัวร์จะได้ยินเพลงพรพิรมตลอด
เหรอเมื่อก่อนนี้เหรอ
ไม่ได้ เขาคิดว่าเขาคงแบบฟังเพลงเพลินๆแล้วไม่เพลินด้วย
สมัยก่อน
ของเยี่ยมแล้วผู้ชายคนเดียว
รักเย็นมาก ตุ่มตุ่ม
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นเนี่ย
นะ
เห็นว่ามันเป็นคู่คู่ไปแล้วสองคู่ก็เลยเอาคนละสีได้ไหมครับ
ดีดูดีเหมือนกันนะ
แปลกบ้าง
เออดูดีเหมือนกันแปลก
ไม่ถึงกับเป็นสีรุ้ง
จะได้มีสี ครบ
แปลกดีเหมือนกัน
เป็นสิงสามสี
โอ้ยอย่างคือคนเผาเลยไปมอง
เอา
นะ
ว่า
เท่าไหร่เก้าสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตรงนั้นก็ว่าจะค่อยๆ
เก้าสิบกว่า
คงไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหมครับ
ปกหนังสือปัญญาแปด
ทำอะไรเปล่า
ปัญญาแปดยังไม่ได้วาดเลยครับท่าน
เฮ้ย อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปกเอาทีละยานทีละ
อ้าวเล่มหนึ่งเขารออยู่นะ
รอปก
ปกเล่มหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
อ่าปัญญาแปดเล่มหนึ่ง
อีข้างในละเหลือปก
เขารอปกอยู่อ่ะ
รออย่างเดียว
เขาอีดิทเสร็จแล้ว
เดี๋ยวสิงเสร็จสิงเสร็จ
สิงเสร็จนี่ก็วันนี้ให้เสร็จครับ แล้วก็ทำหนังสือ
แล้วท่านจะเอาคู่ไหนไปไว้เชิงสะพานนะคะ
ตัวใหญ่กว่านี้ตัวใหญ่กว่านี้
มาเถอะนะให้มันเสร็จสะพานก่อน
มันเล็กไปป่ะ
เอาปั้นไหม
ปั้นไม้
ครับ
เลี้ยงให้โต
เลี้ยงให้โต
ตอนนี้ตัวเล็กอยู่เลี้ยงให้มันโต อางามมาไหม
มีบ้างนิดหน่อยข้างหางลองลองมัน
ดูว่าสวยนะ ขาวแต่มีแบบชมพูนิดนึง
อ้าวอยากจะถูกวิธีก็ต้องดูตามไอ้กูตาม Google ตาม YouTube เด้เปิด YouTube ดูเปิดตำรา YouTube
โอ้เป็นคนคงมันไปใส่อะไรกัน
โอ้ยมาถึงอึดวิญญาณบ้านบ้าน
โอ้สละ
ดวงใจ
จำดวงใจกระไร โอ้กุหลาบ
ตลอด
อ๋อ
เงียบหมดเลย
โอ้ยเว้ย โอ้ย ปวดสบายหูดังเลย ปิดแต่หูดัง
ผมตอนนี้อะไรอะไรเหลือมั่ง
มีรังข้าวไร
แจว
มีสาหร่าย
แจวแจวครับ
อันนั้นอันนั้นพริกกับพริก
โอ้ย
อันนี้ก็มีกระหล่ำ ลำข้าว
ชิว
มีสาหร่ายมีอะไรหลายอย่าง
ไม่มีตาภูเขาเลย
ไม่มีค่ะ
ไม่มี เด็กกี้
โน่น
โอ้ยเหลือบ่เคอะเลยเว้ย คุณน่ะ เหลือโอ้ยคุณน่ะ เหลือไปบ้าเลยเว้ย โอ้ย คุณน่ะ
เย็นก็ไม่เหลือ
ไม่ เขากินกลางวันกันเขาไม่กินเย็น
ของแพงยังเหลือเลยอ่ะ
เหลือหมดเลยโอ้โหหนึ่งคนเดียวก็เหลือ
จะทำอะไรแกงฮุก
ข้าวแมน ลายกันเพน อยากกันเป็น
ทีมเดียวกัน โอ้เบเกอรี่ เล่นอะไร
โอ้ โห โอ้โห โอ้
ด้านด้านข้างฝาเบเกอรี่ค่ะ
งานเจ๊ป่ะเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ อันนี้ส่ง
อ๋อไปเปีย
ไม่ต้องไปสั่งซื้อที่ไหนแล้วเนี่ย
แจกอุทยานด้วย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้งานไอ้
โอ้แจกขนาดนี้เลย
ขยันสุดยอดเลยเหรอท่าน
เบานิดเดียวเอง
นี่เตรียมเตรียมแจกปันสุขพรุ่งนี้ครับ
อันนี้
โรยหน้าด้วยเม็ดไอ้ถั่ว
โอ้โหกลิ่นชึงเลยอ่ะ ของแจก เดี๋ยวเด็กๆวิ่งไปกันเต็มเลยเนี่ย
ตอนเย็นก็มีแจก
อย่างยอดเลย
พอดีว่าเตาเตาอบมันมีแค่นี้ค่ะพระท่านเตาอบมันเล็กเลยแบบว่าต้องทยอย
เฮ้ยเตาอบมันมีเยอะแยะ กจเห็นเยอะแยะเลย
ใช่ ไม่เอามาอีก
กจสันติอ่ะ
อยู่ที่นี่ก็มีอยู่เอที่บวรก็มี
นี่ก็อีกอันนึง เขาหมักไอ้ยีสต์ยีสต์ให้ยีสต์มันทำงานก่อน
ประกันบอกว่าทำแค่นี้ก็ทำไม่ทันแล้ว งานเจไม่รู้จะมาได้
ลูกเกดลูกเกด
ได้ลูกเกด
แสนมวนแสนมวน
พูนข้างล่างพูนเนี่ยของแจก
อันนี้ก็ใช่ค่ะอันนี้ก็ใช่
ทำไมไม่ไอเนี่ย แทนที่จะเอาลูกเกดมาก็เอาพริกขี้หนูที่หยอกไว้ตรงเออ เออ เอาพริกขี้หนูยองยองไว้แทนลูกเกดอ่ะ
เอาใครจะโชคดี ในหนึ่งร้อยอันจะมีหนึ่งอัน ใครจับได้
อ๋ออันนี้อันนี้สิบบาทค่ะท่านอันนี้สิบห้าบาท
โอ้โห
ทาแป้งกันมาเลย
แล้วเนี่ยเนี่ย
แบบแบบแบบนี้สิบห้าบาทค่ะท่าน
นะ
สองลูกไง
สิบห้าบาท
อันนี้สิบบาท
โอ้โหสิบบาทแน่
เค้กกล้วยหอมเค้กกล้วย
ก่อนเรา
ทำลักษณะแบบนี้
แล้วเค้กจี้มีไหม
อันนี้สิบห้าบาท อันนี้สิบบาทใช่ด้วย
และเนี่ยค่ะกำลังแปรรูปแปรรูปอาหาร
แม่แม่อุ้ยแม่อุ้ยเป็นแม่ฐานนะ
โอ้ ขายของขายของเนี่ยขายของขายของ
แล้วตอนนี้อยู่ในรายการแล้วด้วยนะคะคุณยายพิสมัยสวัสดีค่ะ
เออยายอายุเท่าไหร่ ยายอายุเจ็ดสิบเอง
มันสำปะหลังชื่อของเจ๊ก็ได้นะเนี่ย
อันนี้จะทำมันทิพย์ค่ะอันนี้จะทำไข่นกกระทาค่ะ
โอ้ยไข่นกกระทาไม่แจกเหรอ
แปรรูปค่ะเพราะว่าเมื่อวานเมื่อเช้าต้มแล้วขายไม่หมด อันนี้จะทำมันทิพย์อันนี้จะทำไข่นกกระทาเจ้าค่ะ มันของเรากองใหญ่
นี่เขาเขาปั้นกลมๆแล้วไม่ปิ้ง
อันนั้นมันทิพย์ค่ะเนี่ยเนี่ย
นี่ไม่ได้
เนี่ยค่ะเนี่ย
นี่จะจะทำแบบกลม
ค่ะมันทิพย์ค่ะ
อ้าวทำไปม่วนม่วนดี ทำไปก็ม่วนดีพวกเราก็ม่วน
แล้วก็กองกองความสูงลดลงนะคะ
เราใช้เก่งแป๊บเดียวจะหมด
เงินยายจำเป็นไหม
ใหญ่ก็ใหญ่จันเพนจะเป็นบนใหญ่เบอร์บ้าขนาดนี้เลย
หมดแล้วตังหมดแล้ว
อะ อะไร
ยังไม่ทันสิ้นเดือนเลยค่ะจ่ายค่าอะไรนะสามแสนอ่ะบวรทำรางน้ำห้องน้ำใช่ไหม
ม่อนโทรมาขอตังค์
นะ
ค่ะ
ม่อนโทร
เออเออเออ
ใครโทรมาก็ที่นี่เป็นที่จ่าย
เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้
ค่ะกรรมการแล้วค่ะ
โอนให้
ใคร
ม่อน
ม่อน
เงินมันใช้นี่ได้ตาม
ค่ะค่ะค่ะเนื้อ
เอที่ทำห้องน้ำที่ลง
ร่องร่องร่องน้ำร่องน้ำ
สามแสน
ร่องระบายน้ำ
ร่องระบายน้
เอาเอาเอาไป
จากกองถง
ม่อนโทรมาสอนเงิน ใช้หนี้ได้ตามกฎหมายก็โอเค
ครับ
ใช้หนี้ไม่ได้ตามกฎหมาย
ครับ เกตเลย ถ้าจะขึ้นไปนั่งข้างบนได้
ได้ได้ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปได้ มันสารกันแน่น ขึ้นไปได้ ไม่ตกขึ้นไปไม่ตกแล้วนะ มันยึดกันแน่น